เสียงแห่งความพร้อมมานะครับ เชิญพบและสัมผัส เกมการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ไทยลีก ระหว่างสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดพบ หนองบัว
ไปเอาได้เฮ้ยเล่นตอบแทนแฟนบอลเขาด้วยไป หนึ่งสองสาม เอาไป เอเวอร์ตัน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 
เป็นสมศักดิ์ศรีเป็นดาร์บี้แมตช์อีสานเหนือครับผม หนักในเกมเดือดในเกมจบเกมก็มิตรภาพเพื่อนบ้านเหมือนกันครับผมเหมือนเดิม ในเกมก็ตามเกมตามอารมณ์ไปครับ
โอเคสนุกบันเทิงดีเนาะวันนี้
ครับผมเป็นดาร์บี้แมตช์ครับผม
โอเคมั่นใจไหมรอดตกชั้น
โอ้ยไม่มีปัญหาแล้วครับผมที่เหลือก็กำไร
โอเค
คนดูทางนั้นครับขอให้โอกาสน้องๆบ้างครับผมที่เหลือ
แล้วเอา บอกว่าเอาคืนใช่ไหมแต่อยากเอาคืนมากใช่ไหมวันนี้
ครับผมครับ วันนี้ก็
เอาสมหวัง
โอเคแล้วครับวันนี้ก็ได้คืนแล้ว
กูพูดจริงนะมันได้สองลูกเราได้อยู่แล้ว แม่งชนะให้ไว้ว่า2-0ใช่ไหมแต่ว่าแม่ง
ครับ ไม่มาลูกสองไม่มาลูกสองไม่มา
อะไรวะ ไม่มา ไม่ลูกเราได้อยู่แล้วคิดว่าอย่างนี้ยังไงก็ผ่าน
ยังไงชนะ3แต้มอยู่ดี
3 แต้มอยู่ดีคือ
Well, David, what do you think this game?
Great game. Good result. We should have had more goals, but great result, great game. Yes. So I think when we play like this, we are a very good team, and we can give anybody a game here. Yeah.
Okay.
Okay.
Okay, thank you, thank you.
<laughs> Okay, see you.
Okay, see you, see you. See you.
เดี๋ยวพูดความรู้สึกหลังเกม
What your feeling about tonight games?
I didn't like the way we play today. It's not the style of our team. We concede a goal and we lose the concentration. We lost the concentration. We start fighting. We had some problems, but something that I need to correct this week.
โอเคก็เป็นเกมที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือพอหลังจากเสียประตูไปเนี่ย นักฟุตบอลก็เริ่มหลุดสมาธินะครับ เริ่ม คุมอารมณ์ตัวเองไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยพอทำให้ เกมมันออกมาแย่นะเกมนี้ก็เป็นเกมที่เขา ไม่ชอบเป็นอย่างมากเลย เพราะไม่ใช่สไตล์การเล่นของเรา แต่ว่าโอเค เราก็พอจะเห็นข้อบกพร่องแล้วแหละก็เดี๋ยวต้องกลับไปแก้ไขกันต่อไปครับ
ครับก็ แฟนบอลวันนี้เดินทางมาเยอะมากเลย มีความรู้สึก
Today our fans come with too much people, so what your feeling about them?
My feeling is so good, huh? We feel very happy when you see our fans coming, driving away. And this shows that they believe in our work, they believe in our team. And I'm really sad to lose this game today because I want to give them this feeling to win here. But that's okay.
ก็จริงๆโค้ชก็มีความรู้สึกที่ดีใจมากๆครับที่เวลาเรามาเล่นเกมเยือนเนี่ยแล้วเราเห็นแฟนบอลมากันเยอะขนาดนี้ เขาต้องเดินทางมานะครับเพื่อมาชมเกมอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้ก็รู้สึก เสียใจนิดหน่อยนะครับที่ไม่สามารถเอา ชัยชนะมาฝากแฟนบอลได้นะครับ
แล้วในแมตช์ถัดไปจะต้องบุกไปเยือนสิงห์เชียงราย ที่เชียงราย
เล่นในบ้านเล่นในบ้านใช่
ที่เขาเล่นในบ้าน จะมีการเตรียมพร้อมยังไง
For the next match we're gonna play at home against Chiang Rai. So what your plan and how your preparation for this match?
Yeah, the preparation we must correct what we did wrong in this game. We must come back to our style of play football. This is not what we did today. But no problem. We must work hard for this game that will be also very hard to play. And we can come back.
แน่นอนครับ เราก็ต้องเอาข้อผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นจากเกมนี้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับแล้วก็เกมถัดไปที่จะเล่นก็เป็นเกมที่หนักเหมือนกันนะครับแต่ว่าโค้ชก็เชื่อว่า ถ้าเรากลับไปทำงานหนักนะครับมากขึ้นนะครับปรับปรุงแก้ไขสิ่งที่เราต้อง เสริมเราคิดว่าเกมหน้าเราน่าจะกลับมาได้เหมือนกัน
ยัง
โอเคครับ
ครับ Thank you ครับ
ครับผม ครับครับ
ก็ถือว่าเป็นเกมที่ดีเกมนะครับกับการเล่นในบ้านนะครับก็ถือว่า วันนี้เราเก็บชัยชนะได้ในบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะครับกับ3แต้มนะครับวันนี้ นะครับผม
แล้วก็แมตช์หน้าจะต้องออกไปเยือนสุพรรณจะมีการเตรียมตัวไหมครับ
ก็แน่นอนครับเรา ตอนนี้เราไม่มีบอลถ้วยแล้วนะครับเราแน่นอนว่า คิดว่าในเรื่องร่างกายของนักเตะเราค่อนข้างจะน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ผลงานเราในการเล่นนอกบ้าน ในเรื่องของสถิติ ค่อนข้างจะไม่ค่อยดีแต่ก็พยายามจะทำเต็มที่ พยายามจะทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับจากนี้ไป นะครับผมแล้วก็
ฝาก พูดถึงแฟนบอลให้เขาตามไปเชียร์ที่สุพรรณกันเยอะ
ก่อนอื่นวันนี้ขอขอบพระคุณแฟนบอลนะครับ ของทีมหนองบัวนะครับผมที่เข้ามาให้กำลังใจนักเตะและทีมงานนะครับเยอะแล้วก็แมตช์หน้าที่เราจะไปออกไปเยือนสุพรรณนะครับก็แฟนบอลท่านใดที่สะดวกที่จะไป เชียร์ให้กำลังใจที่สนามนะครับก็เชิญชวนแล้วก็ท่านใดที่ อยู่เชียร์ทางหน้าจอทีวี ก็ช่วยส่งกำลังใจให้กับนักฟุตบอลและก็ทีมงานด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับ